ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ <coughs> ครับ เอฟ ซี มื้อนี้พ่อแต้มจะพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพนะครับเนาะ ครับพอดีผมก็เพิ่งส่งมา ให้พ่อแต้ม พ่อแต้มจะพาเบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับบน บนเลขวิ่งเขาหนึ่งอยู่นะครับเนาะแต่ว่าสองนี่มัน มันมากออกล่าง สองเจ็ดนี่ครับ ของเซียนกทมนะครับเนาะ แต่ส่วนล่างมันก็วิ่งสองกับสาม ก็เข้าสองอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้า นะครับ ให้บนมาเข้าล่าง ถือว่าเข้าใน เอฟ ซี เนาะ ครับเดี๋ยวงวดวันที่สิบสี่ วันจันทร์ที่สิบสี่นี่ครับมาเบิ่งตามกันต่ออีกในตัวใด สิบสี่ สิบสี่อย หกห้า ลาวพัฒนา เซียนกทมนะครับเนาะ เซียนกทม หรือเซียนกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี บน บนวิ่งรูดเนาะครับเนาะ บนวิ่งรูด ศูนย์กับหนึ่งครับ เอฟ ซี จับคู่นะครับเนาะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ครับนี่คือหลักศูนย์ หลักหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ จะมีหลักสองอีกครับ เอฟ ซี หลักสองกันนี้มีสองแปด สองเก้า สองศูนย์ นี่คือบนนะครับเนาะ <coughs> วันนี้ตัวเน้นเพิ่นครับ เอฟ ซี เน้นบน ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นี่ครับคือตัวเน้นเพิ่น เน้นบนนะครับเนาะ มาในส่วนล่างครับ เอฟ ซี ล่างเทียบจะไว้นี่เนาะ ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด เก้ากับศูนย์ครับ เอฟ ซี จับคู่ จับคู่ล่าง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แจกมาตูนไปตูนมาอยู่ <laughs> ศูนย์ หลักศูนย์ เดี๋ยวเทียบตูนมันพี่กันใน เอฟ ซี เนาะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ครับ มีหลักหนึ่งอีกครับ เอฟ ซี หลักหนึ่งก็มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนี่ครับ ตัวเน้นเนาะครับเนาะ เน้นล่าง มีเก้าหก เก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี เก้าแปดตัวหนึ่งครับ แล้วก็มี ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนี่ครับ เอฟ ซี ครับ เอาทบทวนทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบสี่โอ้พ่อเตรียมเคยเฮ็ด <coughs> พ่อพ่ออังสัน เขียนผิดเลยนี่พ่อยอตัว <laughs> เอา พฤศจิกายน พฤศจิกายนหกห้านะครับเนาะลาวพัฒนาของเซียนกทมครับ เอฟ ซี บนวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสองเก้าสองศูนย์ เน้นที่ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับเนาะ มันล่างครับ เอฟ ซี ล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ จับคู่มีเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ เน้นเพิ่นกาเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับเนาะหลักศูนย์ก็มีศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อลาวพัฒนาของเซียนกทมนะครับเนาะ มักกะจัดขัดกะพานครับ เอฟ ซี ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเซียนกทมก็ พ่อแต้มก็ให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะต้นคลิปเลขเพิ่นก็ให้บน ให้ ให้บนมาออกล่างสองเจ็ดตรงๆนะครับเนาะงวดนี้เฮากับพิจารณาเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับมักตัวใดเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะของเซียนกทมแต่ว่าเลขวิ่งเลขหลุดเพิ่นก็บ่ทันหลุดคือกัน ครับเนาะเอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนาวันที่วันจันทร์ที่สิบสี่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เอาไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม